รอยอลังการท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห ดูดูมันท่านผู้ชมโอ้โหไม่อลังการได้ยังไงท่านผู้ชมเนี่ยดูรอยขุดของมันดิท่านผู้ชมโอ้โห อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมมาเช้ามาเนี่ยท่านผู้ชมเปียกเลย รอยเท่ากำปั้นขุดเท่ากำปั้นอย่างนี้ผมบอกเลยตัวไม่ต่ำฟาโลแน่นอนท่านผู้ชมเนี่ยในอีกท่านผู้ชมเนี่ยขุดออกฝั่งนี้อีกรอยอีกโอ้โหท่านผู้ชมนี่ดูเอ้ยดูฮะเนี่ยดูรอยตีนดูรอยตีนโอ้โหบอกเลยรู้เรื่องท่านผู้ชมเนี่ยลงไปนู่นท่านผู้ชม <laughs> นี่เลยท่านผู้ชมจัดเลยฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวจัดตรงไหนดีจัดตรงไหนดีจัดแถวนี้แหละเอาหน้าปากรูใหม่ๆนี่เลยท่านผู้ชมจัดไปฮะเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่เลยใส่หน้าปากรูเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเจอแบบนี้ไม่ต้องฟังอะไรกันแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ตามด้วยน้ำหอมช่างสายล่าผมเรียกเขาเหยื่อสองทีฮะหนึ่งสองนี่ครับ แจ๋วท่านผู้ชมนี่ฮะจัดไปเลยเหยื่อขี้ตายผมมันต้องออกท่านผู้ชมมันจะทนไหวเลยออกมาออกมา มาท่านผู้ชมเรามาดูกันว่ามันจะออกมากันไหมท่านผู้ชม <laughs> มาไหมมาไหมมาไหมมาแล้วมาแล้วมาดูมาแล้วมาแล้วเออนั่นนั่นโอ้โหยากขยับมาเลยเฮ้ยมันมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยตัวไม่ค่อยโตเฮ้ยมันบอกเฮ้ยเฮ้ยมันหอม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 อยู่ตรงไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยตรงนี้ใช่ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยนั่นไงโอ้โหอยู่นั่นดีวะไปทางนู้นดีฝ่า ตัวนี้ลูกเล่นเยอะซะด้วยท่านผู้ชมมาแล้ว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 มันบอกว่าเข้าทางนี้ดีกว่าเข้าข้างกลับ <laughs> เอาเอาเอาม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 าแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมามาแล้วตัวใหญ่ไหมท่านผู้ชมตัวนี้ตัวใบโตแท้ท่านผู้ชมนี่ฮะไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนท่านผู้ชมเอาเอาท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมมันบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยกับเหล็กช่างสายล่าดีกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันต้องกัดลากกัดลาก <laughs> โอ้โหแต่ละตัวท่านผู้ชมเนี่ยเอาอีกแล้วมั้งท่านผู้ชมเออกัดแล้วท่านผู้ชมกัดลากอย่างนี้โอ้โหท่านผู้ชมกลับทำงานแล้วท่านผู้ชมเหลือไม่ โอ้ย รีบเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหแสงเป็ดท่านผู้ชมเอาอย่างนี้เราต้องมาตามกันต่อผมเนี่ยสำหรับน้ำหอมช่างสายล่าเหยื่อออยช่างสายล่าก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ